สวัสดีค่ะ กลับมาพบดวงเฉพาะกิจ เย้ คลิปแรกของปี สองห้าหกเจ็ด ดี ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ คเนชาพันล้านชื่อนี้สายมูเตลูต้องรู้จักกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปเฉพาะกิจวันที่ สิบเจ็ด มกรานี้ ดวงชะตาของใครจะเป็นเศรษฐีนีรับปีมะโรงหรือมังกรทองนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง หรือว่ากดปุ่มตรงนี้ค่ะเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเพิ่มคลิป เมน บันทึก กดแชร์ กดแชร์ อย่าลืมกันด้วยนะคะ ฝากกันด้วยนะ ในนามคเนชาพลานเราก็จะเปิดวาร์ปนะคะ เปิดวาร์ปดวงเฉพาะกิจให้กับท่าน และที่สำคัญตอนนี้เรามีทั้งหมด สาม ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าแต่แต่แต่ นี่ ต่อด้วยบ้านดำแต่แต่แต่แล้วก็บ้านสีแดงค่ะ ยังไงก็ สาม ช่องทางนะคะ เห็นช่องทางไหนกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้นะคะ เพราะว่าที่นี่จะคัดสรรกันมูเตลูดูดวงให้ท่านแบบจุกๆ และที่สำคัญให้ไพ่ได้เล่าเรื่องเป็นแนวทางการใช้ชีวิตนะคะ ก็ไม่เสียเวลานะคะ ขอให้ทุกๆคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์นะคะ เราจะมาดูกันว่าวันที่ สิบเจ็ด มกรานี้ดวงชะตาแต่ละวันจะเป็นยังไงให้ไพ่เล่าเรื่องหนึ่งวันวันจันทร์ใบแรกจ้า อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์มาจ้า คลิปแรกนะจ๊ะ คลิปแรกนะคะ วันที่ สิบเจ็ด มกรานี้ ดวงเฉพาะกิจ ดวงเฉพาะกิจ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ได้แก่โป๊ะโอ้โหต่อย จับให้ใบนี้นะคะ คะแนนเต็ม สิบ คะแนนเต็ม สิบ คุณเอาไป คุณเอาไป สาม คะแนนจ้า เพราะคนเกิดวันจันทร์นี่บอกตรงๆนะคะ เครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องเงิน เครียดเรื่องความเป็นอยู่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรก็ประดังประดาเข้ามาเสียสมดและที่สำคัญท่านใช้เงินตั้งแต่ต้นต้นปีตั้งแต่คาบเกี่ยวช่วงปีใหม่มาแล้ว มาเลยทำให้ท่านรู้สึกเหนื่อยๆอื่นๆแล้วก็ไม่อยากจะเอฟตัวอะไรเลยค่ะ ยังไงก็ปล่อยมันไปก่อนเนาะ และ signature นะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับพวกโรงพยาบาลหรือว่ามูลนิธิอะไรที่เกี่ยวกับการรักษาจะดีนะคะ ช่วงนี้ระวัง panic แล้วก็ไมเกรนนะจ๊ะ ฟันตรงๆจ้า อังคารอังคารอังคารโป๊ะโอ้โห สำหรับผู้สถานที่เกิดวันอังคารนะคะ คะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บสองคะแนนจ้า เพราะว่าไพ่ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามันอาจจะเป็นในลักษณะทุกขลาภคือซื้อมาหมดไปซื้อมาได้ไปซื้อปุ๊บออกปั๊บซื้อปั๊บออกปุ๊บเขาเรียกว่าได้อย่างและก็เสียอย่างใครที่เกิดวันอังคารในเดือนนี้หรือช่วง สิบเจ็ด นี้คาบเกี่ยว เจ็ด วันบวก เจ็ด วันลบ เซ็นสัญญาใดๆก็ตามต้องระวังหรือจะซื้ออะไรก็ตามตรวจให้เรียบร้อยนะคะว่ามันเป็นงวดพศนี้หรือเปล่าเพราะท่านอาจจะเจอของปลอมก็เป็นได้หรือว่าของที่ตบตาท่านก็เป็นได้เอกสารอะไรต้องดูดีๆต้องดูดีๆให้มากๆนะคะและก็ที่สำคัญทำบุญลงศพและผ้าห่อศพนิดนึงนะคะเพราะดวงค่อนข้างป๊อกกะแลกสิบเจ็ดนี้ระวังเยอะๆฟันตรงๆจ้า วันพุธวันพุธวันพุธปอโอ้ สาวกที่เกิดวันพุธนะคะยิ้มหวานๆกับเขาได้เลยเพราะคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคุณเอาไปคุณเอาไปเจ็ดคะแนนจ้า ที่ผ่านมานะคะคนเกิดวันพุธอย่างที่ว่าบอกพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพุธโดนสองปีสามปีโอ้โหซื้อบนซื้อล่างเฉียดไปเฉียดมาเหนื่อยไปหมดซื้อลอตเตอรี่ไปกลับโอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่สิบเจ็ดมกรานี้คนเกิดวันพุธไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันมีสิทธิ์เป็นเศรษฐีนีสูงมากมายก่ายกองและที่สำคัญเลขหรือคณิตศาสตร์ที่ท่านซื้อเนี่ยอาจจะแบ่งๆคนข้างเคียงเขาเรียกว่าถูกยกซอยเลี้ยงยกซอยก็เป็นได้นะคะ signature อย่างที่บอกว่าทำบุญกับคนหมู่มากเช่นบ้านพักคนชราหรือว่าเด็กมูลนิธิต่างๆนานาบอกได้เลยว่าเน้นคนหมู่มากดวงชะตาจะเปิดแบบฟันตรงๆจ้า ว้าวเลิศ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  ต่อนะคะวันพฤหัสพฤหัสบดีโป๊ะโอ้โห สาวกที่เกิดวันพฤหัสจ๋าคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคุณเอาไปคุณไปปั๊บสามคะแนนจ้า ไม่ใช่ว่าท่านไม่มีโชคนะแต่ขี้เกียจซื้อเบื่อหน่ายอารมณ์บ่จอยอารมณ์เสียอารมณ์แบบไม่อยากจะทำอะไรเลยจ้ะจริงไหมมองว่าจริงจ้ะพี่จ๋าเพราะว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีได้ไพ่ฤาษีถ้าอยากจะได้โชคแบบจุกๆไปขอปู่ฤาษีนะคะไปขออะไรที่ว่าเกี่ยวกับฤาษีเนี่ยได้หมดเศียรครูบาอาจารย์เนี่ยได้หมดนะคะรวมถึงนะคะถ้าได้เลขปุ๊บจุจุจุอย่าบอกใครเด้อจุจุจุอย่าบอกใครเด้ออยู่กับตัวคนเดียวจะดีที่สุดอยู่กับตัวคนเดียวจะดีที่สุดห้ามบอกเลขใครเด็ดขาดชอบตัวไหน F ตัวนั้นวินตัวนั้นแน่นอนฟันอุ้ยขอโทษจ้าฟันตรงๆจ้าอู้รุนแรงไปนิดนึงฟันตรงๆจ้า ทำบุญนะคะทำบุญง่ายมากเลยนะคะทำบุญง่ายมากทำบุญกับปู่ฤาษีที่เป็นเทวรูปก็ได้นะคะหรือว่าพระปางสมาธิก็ได้นะคะหรือว่าอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับวันพฤหัสก็สามารถทำได้นะคะบอกได้เลยว่าฤาษีพารวยฟันตรงๆจ้าเมื่อกี้ขอโทษนะรุนแรงไปนิดนึง วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์โป๊ะโอ้โห ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์จ๋าคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บห้าคะแนนจ้า เพราะสาวกที่เกิดวันศุกร์นะคะถามว่าโชคลาภมีไหมมีแต่ไม่ได้เยอะมากแต่อยากให้คุณโฟกัสในเรื่องของการทำงานปากท้องจะดีกว่าเพราะสิบเจ็ดธันวาคมเอาขอโทษสิบเจ็ดมกรานี้เป็นช่วงของการที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนซีหรือว่าได้ทำผลงานดีๆเกิดขึ้นอย่าให้โฟกัสงานมากกว่าโชคและลาภและ signature ให้ไหว้เจ้าที่ที่ทำงานให้ไหว้เจ้าที่ที่ทำงานรวยเปิดทรัพย์ฟันตรงๆจ้า วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์โป๊ะโอ้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์นะคะ คะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคุณเอาไปคุณเอาไปเจ็ดคะแนนเหมือนกันจ้า สาวกที่เกิดวันเสาร์จ้าสาวกที่เกิดวันเสาร์จ้าต้องบอกก่อนนะคะ ว่าชีพจรไม่อยู่กับที่จะรวยจะเลิศมากๆ รวมถึงรวมถึงนะคะ บอกได้เลยว่าทะเบียนรถท่านให้โชคให้ลาภนะจ้าว้าว เอฟทะเบียนรถคิดอะไรไม่ออกซื้อทะเบียนรถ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 แค่นั้นพอค่ะ เขาเรียกว่าหวานหวานหวานเจี๊ยบ และ signature ในการทำบุญให้ไหว้แม่ยานางรถก็บอกว่ารถพาโชคพาลาภก็ต้องไหว้ท่านสิคะ เสริมดวงชะตากันไปจะแบบดีๆ ฝันตรงๆจ้า สุดท้ายท้ายสุดนะคะ สิบเจ็ด มกรานี้จะเป็นเยี่ยงไรคลิปแรกของปีบอกเลยว่าเปิดยิ่งใหญ่แบบปังโปริเย่มาก วันอาทิตย์วันที่โป๊ะโอ้โห วันอาทิตย์นะคะ คะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บห้าคะแนนจ้า ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ว่าวันอาทิตย์ไม่ดีนะ แต่วันอาทิตย์จะต้องเสริมในความปังแบบมูเตลูในการเปลี่ยนแปลงทรงผมนะคะ เปลี่ยนแปลงการแต่งตัวใครที่มีแผนในการทำ skin ความงาม ร้อยไหมหรือใดๆก็ตามนะคะ รีบทำซะ หรือบางคนที่ไม่เคยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เลยทำได้ก็จะดีเขาเรียกว่าเปิดรับเปิดเลิกเปิดเหม่งเปิดหน้าผากรับเงินในวันที่ สิบเจ็ด แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ signature ง่ายมากทำกับตัวเอง ตัดผมสปา เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ง่ายๆ ไม่ต้องเสียเงิน มูแบบไหนไม่เสียเงิน มูแบบอาจารย์ซันคเนชาพันล้านบอกได้เลยว่า มูขั้นเทพได้รับแต่สิ่งดีๆ ติดตามกันไปนะคะ ติดตามกันไปนะคะ ถ้าวันนี้จะให้โฟกัสนะคะ มองว่าคนเกิดวันพุธและวันเสาร์มีโชคสูงมากนะคะ เอาให้ได้เอาให้โดนเอาให้อยู่พอมีโชคมีลาภก็อย่าลืมแบ่งปันกันนะคะ แบ่งปันในการทำบุญไม่ต้องมาแบ่งกับอาจารย์นะจ๊ะ วันนี้ก็ขอให้ท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแชร์ให้เพื่อนๆกันไปนะ วันนี้ก็ไปกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย